สบายดีงินดีตอนรับก็สู้สองน้องตุ๊กสาวลาวซ้ำเนืนน้อแซนวสาวขิงกลมคนเป็นทหักตะแพงคือเกา <c oughs> ่าบอไปแล้วบอไปแล้วสบายดีจ้าสบายดีตอนแรงๆเลยทุกคนมื่อี้น้องตุ๊กจะพาทุกคนไปหาเนาะกับแม่พูดนันเองเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเขาจะนุ่งเครืองไม่มีเดิกไปเด้อนุ่งเครืองธรรมดาเพราะว่าห้าไปสวนเกเรน,นี้เองเนาะทุกคนเนาะเกเรบ้านนี้เองเนาะ อคือไฮซารีของเขานนั่แหละทุกคนสงสัยหาไฮซารีของเขาคือจิแมนคือจิแมนออกกันออกงานร้ายหลายเลยเนาะทุกคนเนาะมื้อนีนน้องตุ๊กกับม่พุดก็เลยว่าสิไปเนะา,าะเพราะว่าเขากะเฮตดหน้ามาสองสามมือแล้วบริปไปเยี่ยมไหายทางนี่เลยแล้วก็ จนะิไปหานอก็เลยหนอสวงเย็่ยอ่านอยุกยุกันเศรษฐกิจแบบนี้นะไปหานอหานางเก็บผักเก็บหยามากินเนาะทุกคนเนาะเพื่อประหยัด่า้เสายใจล่ะกัเป็นการเอาตลอดอย่างหนึ่งเดินคนเด้อขามืงขามันโอ้ทุกคนเมมมมมมคนี่ยเป็นถาดถาดปากตัวเองละ่ะถาดยูถาดกินหาเงินมาเพื่อสื่อยูสื่อ,อ,อกินนีล่ล่ะทุกคนเลยหาได้มือละสิบใจมือละหาแสนเนาะไปไปไป ไปกันเลยแม่พุทธาดุ้นเนาะน้เพื่อนแม่พุทธยุนท้าละไปไปกันเลยสแสบไปเจอกันอยู่น้องเออป้แม่ไปเจอกันอยูออ่ไห่เด้อนีน่ <c oughs> ทุกคนเนาะนีย่ยากันยุงเนาะเพราะว่าเขาเขาปลาคือสวงนี่มันเป็นยามฝนแล้วมันนันเทเหอมีตัวยุงหา้ายค่ะต้องซีดก่อนอ่ะออกมาแม่ซีดทางหลังเลยเนาะนะซีดจะตีนเนี่ย tôi nhung lại lại có nhung lại tôi nhớ, nhớ à mấy xịt luôn mừng thai ôi vừa rồi vài vô ừ xịt ừ ừ Điều ได้โอเคบ้านเนี่ยขาป้าไหน <laughs> ต้นยุ่เงเอเหงเนาะตรงในเฮ็ดเน่านี่เนาะปกติเมนทาบุมีอันนี้น้องตุก๊กจะจะจะซื้อตบมันเป็นเจลฮะนะเจออีเมแห้งบน,นุงเสือแขนยาวมาเดคือนี่แหละส้วงนี่จะเป็นนอใหม่นอใหม่หกเด้อทุกคน นอไหม่หกนอบอนอใหม่ปลูกเขานะนอใหม่ที่เขาปลูกเอาแล้วก็มันก็มีเป็นพันธุ์ทีบริปลูกได้เนาะไหมเนาะอันตัวทีมันเป็นพันุ์ทีบริปลูกมันจะมีน้ำเนาะแม่นบอกแม่อันทีมันอยู่กลางป้านะอันมันอยู่ป้านออยู่นะอืม ปีนี้ข้าวผมได้ลงไปหาอยู่อันบางไฮกว่าไหมเช่นนกสมไก่ไก่เมยไก่ไก่เมยว่าไก่ไหาของเฮาวันก็พอแล้วคืออันนอใหม่นอเดินนะส่วนหลายน้องตุ๊กอ่ะงามนี่จะมีนอใหม่หกนอใหม่เด้อนะถ้าว่าอยู่อยู่ออกเคหนอไปมันจะ จะมีนอใหม่อันนี้เป็นเป็นแบบเป็นปลาธรรมศาสตร์เนาะเขาก็เลยประยุกเอาประยุกเอาคือเอามาเอามาปลูกปลูกใบเสิรใหม่ปลูกใบกินนอเนาะคือแบบรดูนี่มันละนอใหม่ตามธรรมศาสตร์มันจะบกค่อยมีเนาะแต่ว่าเขาจะกินนอใหม่ปลูกกันเองแต่ว่าคืนวันนี้ก็เหนื่อยเลยเคลีย แม่ฟุดหาให้อีกคือเกาทุกคนเอานอกกวงดินจังเสียบ่อแม่จังว่าลองเคี้ยนงนีโอ้มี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 ลูกขุดบอกนูขุดก็ได้ขุดกวงดินสิจังเสียบขุดนอใหม่กวงดินขาวดีวัวสัวอยู่ ตัวถากบ่าเอียวช่วงนี้มันขึ้นเอแล้วนี่งั้นไม่เนาะนอนหน่อยนอนตาแม่พูดเพผดนว่ามื้อนี้พักพรอนมาสั่นพักพรอนแต่ก็ยังมาหานาะอยู่ตลกดิพักพรอนเหนื่อยเหงียนพักพรอนเหนื่อยเหงียนพอไปเฮ็ดหน้ามาเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดอันเดอร์กับบนเหนื่อยถอเฮ็ดหน้าละเด้ออยู่พอกเด้อ นี่ได้แล้วใสๆๆนองงามปะน,น,นี่ได้นอนหนึ่งเขาก็มีหลายซุ้มอยู่ในเนาะนี่ซุ้มหนึงน่งเนอพูนพูนพูนฝากเนอพูนเนาะทุกคนส่วนที่น้องตุ๊กไปเห็นหน้าฮะนะอันโตคว,วายอุ้ยยืนอยูนย่นี่ตะกี้ยังบ่เห็น วู้นอนเยอะๆมาเอะลูกพุดเดเมแต่ว่าเม่เยี่ยมกันเออเม่เยี่ยมกันเยี่ยมก็มันจอเอาอันตาตามมันอันยาวเราบอกเอาไปเถอะมันเป็นใหม่ใช่ป่ะอืมคำนี้ตาตามเราก็จะเอาตัวหน่อซุงอ๋อน้องตุ๊บจิมาหาคนเดียวอยู่แม่พูดว่าไปน้ำเด้ มานำเดนุองตุกก็เลยเห็ดสาวมาเลยละ <laughs> เห็ดสาวมาหาหน,ออน่อโบแมนหนอน้องตุกไปลนไปเวียงนำมูมากันเลยบ่ะเออแม่ส่วนแม่มาหานอก็กเลยมาสุดนี่เลยนะทุกคนแต่ทางเวก็อึ้ง เนาะมุ้อนั่นอันเมเป็ปินหากับปะสู่หาก็ได้เองปะสูได้กินเนาะปะซู่ได้สองเนาะเมเปปินได้สี่นาะลาวันบ้าน่ะเสดเส็ออันสมัยตะกินเนาะไม่เนาะเฮาบูมีเงินสื่ออยู่สืกินเฮาก็าัดเนาะนั่นอกมนาะห่านเนาะหานห่กักกินผักเขาไปนาสิเขาเห็ดอันแกงผักแกงนอกินเนาคือ่ไเงแเส บ่มีแป้งนัวกะเสียมีหนเป็นหลายน่อบ่มื้อนี้ห่ะนี่มาละเฮาเอาตนี่ล่ะไปเอาไปเบิ่งนอเนาะเออนวบ่เอาบ่เอานวน่ะบ่อืมันสิหืนเอานอตตงจดเนาะตหงจดนี่่อนึงทุกคน องนอเรบอกไหมสวนเดียวสอนอสวนเดียวใหมนอนี่หนึ่้จะดูนี่มนอนึ่เออออบุหินสามนอเฮียงเดียวเลยอันนอใหม่เ้าปูกเจงสีลถ้าปะมันยาวนี่แหงนอเยอะหน่อยไหมเนาะแต่มันยาวมันนอยสนอเื่องนี้บุงขุดไหมมา เฮ้ <g ül> ม่ให้รลูกคุดล่ะปันนี้โอ้ต้มออมานหรอต้มเคี้ยวๆเอาก,ก็จงขุดตนะั้อมาเสียมสกดาต้มนี้เนาะอือ เออตามอนั้นมันก็จะคาดเอาตามใช่ไหมตามเออเออมันโต้ตามันตลงเหนี่ยงว้าอู้อือเอาสามนอหนี่ก็พอกินแล้วพอกินแล้วเธอเอาซาไปเฟื้อเอ็เอ,อ yup. Bal, ีกท mm. ีวันเด้ออืมอู้งามเนาะเออวัดสวยอยู่ เตอเอาไอเตอน,นั่นเด้แต่ละปีบ่เคยเด็มาหาตะเกียวนอือม,อมนี่ไง <laughs> อุ้ยนี้ไอต่ำเทงโผล่ต่ำเทงโผล่ขวดขวด,วดอ่ะจะซีอืมซีดวงแล้วไปเบิ่งนองหกเลยพ้อนระหว่าอันนี้ เี่ยดังนี้ไหมเจี่ยดทางทิ่ทางทิ่อันนี้เหรออือทางท่ทางนอกท่หบุมีบุมีเฮบุมีเลยทุยไปเบ้งนอหกไปเบ้งนอหกไปโน่นเก็บมาเส่ทุ่ง เฮ้ได้สีเนาะล่ะทุกคนเอาไปเถื่อบ้านเถื่อมือนึงคันบ่เอานยาวนะบ้าบน่อยาวนยาวบ่ซนยาวบ่ซหึงเป็นเอานตาน่ก็งเป็นเอานยาวลงจดเนาะเป็น่าซลไห้เนาะ หายมาหายน้องตูกคอมหกเขายลุยอยู่อ๋อชาบมือถ่านเดิมเอะผู้ประกุดประกุดก็ยังร้ายอยู่เหมือนเคยเนาะหกลุยอยู่ตายตายตาจะว่ามือหื้อเนาะขจาจะมา วายเห่ยคือจเแมนมือหนึ่งกันแล้วทุกคนแต่ว่าน้องตุ๊กกบแม่ฟุดหากับประเทศหน้ามาเมื่อยเหยมาเมื่อยแห็งกันเลย่ะจีจางขาเจ้า,จาเอาเนาะปักกุดหนีงงามงามงามังม้งแม ปูกทั้งซาลีปุกทั้งคิงนี่แม่บุเห็นทั้งซาลีบุเห็นทั้งคิงเห็นแด่เน <laughs> ื้ออุแม่ดิเบียมึงมีเหรอต้องมีหัตัดป่ทุกคนไปสองนอตอนอ่ะทุกคนยู่บรรยากาศทอดงามเลยก็งามเราได้บุงนี่นอทุกคนนี่คิง งามแล้วแต่โอเคหยาไล่พดตองการลูกเคยมาบายาเด้อแมยว่าสิบอกามหที่นี่เขาก็จีเรียนแลลูกเคยอ่มยยู่อยู่ไตองการลูกเคยมา่าหายเจอเขากะเรียนเลยอุ้มาเรียนตองการลูกเคยมาาหายเยไม่ได้เนื้อเอง แน่เหนือยเหงแล้วเท้าแล้วแล้วนี่เขาหัวเรียนเลยบอกเขาลูคเคยบวบหย่าเสียหยาให้ลูคเคยผู้เดียวนึงแล้วเดินก็ายากได้อยู่มือเอาปะกุดน่องไปสอกนอตอเลยจ้าบังนี้ทุกคนคิงต้นคิงงามแท่งงามมาบางนี้คืนลายหลาย แต่บ้าญยาก็ร้ายเนาะพอสมควรไปหานอกันเมื่อเด้อทุกคนไม่พ้นเดี๋ยวนี้เราเห็นนอเนาะนอออกไลยหลายขับไปทางเนือบ่เห็นเนาะมันนี่โดอคอมเยอะพวกนี้เยอะเนาะบูบูเอแท้เยอว่ะอ้าวอะไรเยอนี่นะอยู <c ười> ่เธภพนั่นสองนอนเนาะ น,นอดำดำน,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 นี่ขัดเอ้าเขาจังเอานอนหน่อยนี่เนาะ <laughs> นอนเยอะนั่น,นอเอาใบนอนเยอะเดี๋ยวไบเดี๋มันเป็นใหม่นอนนี่เหรอเป็นสีดำเป็นสีดำนี่ป้าออกเอแล้วบปล่นี่นะงานออกเอนี่นี่นี่นอนนึงนอนแบบสน นี่เทิงนอนหนึ่นนงน,น,น,นอนหนึ่งสองนอน全部โซนโน่โนอน่กนอใหม่ดิเออนอใหม่เคลื่อนซื้อเนาะซ้ำโนอที่โน่ทาง้ปู่เอโน่เหต์น่นโน่ใหม่เคลื่อนซือ้อมาาันจะบ่บ่โคตรบ่โค้งเลยมันจะซื้อไปเลยเนาะทุกคนนีน่เนาะมันจะซือ้อขึ้นไปอย่างเดียวบ่ามีการเลี้ยวบ่ามีการโค้งเลยอู้นอนัอนน่นนะเมะ อาบอเอาบ่อนอนเยอะนี er> um. mm ่อนหน่อยโเยอแบบมันเป็นใหม่เอาไปเห็นนอนเสเนี่นี่นีนอนหนึ่งมันก็พื้นเนยไต้มเฮือกจืดอ่ะนอเยอะอจริงจริงก็ใบให้มันเป็นใหม่อะไรอู้ว่าบ่มาหลายทิศนี่เขาซอกจะยุติเตอร์เนาะเขาอกซึมมาทางนี้หรอเปล่าเยอะกเราตามกันเนาะอืม ้านอนเยอะๆอ่ะบูบวาบานพีพีเอฟซีมีบนนอนนอนด่ดำๆแล้วเนาะทุกคนไม่นอ่านี่ก็กินได้อนนอนไแล้วเนาะอันขึ้นเรือมันขมเมิงเนาะทุกคนนี่มันออกลายนออะไรเงี้ยตอนตอนมันออกแบบนี้มันจะออกเป็นนอนสีเขียวๆเนาะเวลามัน เยอะขึ้นมาประมาณนี้มันจะเป็นนอดำดำอีแม่์บานออันนี้หึ่นเหงหึ่นหรือว่าคมแบบมันเถิงจืดเถนะทุกคน,นต้มเม็ดมือต้มเม็ดมือกับบทจืดเนาะนี่นะจพงเพิ่งปลูกไว้กินมะเออใบเซอร์ใหม่ลงมากินใหม่ใบเซอร์ใหม่เนาะคนอ่ะเพื่อมันจะเป็นล้ำสื่อดีแม่ประด้ขึ้นไป็บ้างอันซุมเป็นเถินนงเดียนเนาะได้ซุมเป็นเถิงก็อ้อหน่อยนอนเยอะ เดี๋ยน,น,นี่แม่กับคุณเขียวขุดนอเหย้าขึ้นไปเบื้องนอไอ้น,นี่เนาะทุกคนนอใหม่นอใหม่อันนี้แม่ซุ้มใหม่เด้อแม่นนมมตัวแทกหรือเปล่านี่แม่ซุ้มไม่หกนี่ออกโอ้นี่ย อ๋อเนี่ยอ้อกอมันเป็นใหม่ม,หม,มันยังซุ้มหน่อยนี่แบออกอ้อเอซุ้มไม่รั่วนีอ่ะนี่นี่นี่หนึ่งเนาะสองเนาะสามเนาะแล้วก็สี่เนาะอันนี้เนาะนอนเยอะขนา,านด

มันย no. ังซุ้มหน่อยเหรอนีหออกเออไม่ลวงผู้หนีนอนอนอสวนเขาพูหนี่งเนอม็ดก้อนนอม็ดลวงนอสวนเขาพูนะนอสวนเขาออกเออ อันนี้ปลูกไปเฮ้ยมัอนอันคืนเนาะเพราะว่าเขาตัดมันรลายละ่ะก็เลยว่าทิปลูกไปไอ้มันเป็นใหม่้าเขาบบมารักของเขาเลยโมเมนต์จะให้เขาได้ออกห้ายนะให้เขาก็ออกห้ายได้นอนนะมึงด,เดงีเห็นมึงพูดเห็นบ่ทุกคนเห็นบ่วันนอนนีน่นั่นไงนั่นไงนั่นไง ไปเพิ่งบ่แม่อีเฮฮฮอีเมยี้ข้านคืออีเมาอันนี้ก็พ่อลหหาแต่ทีเถอะทีพอกินเฮาหาคอนเซปต์ของแม่พูดกับน้องตุ๊กนะไปหานอคือหาแต่เ่าทีตัวเองพอกินแล้วก็พนะ่อเนาะมือนาจึงมาหาเมื่อบ่เอาไปหลายบ่วเอาไปอันนั้นเนาะทุกคนหลายสุดนี่เฮาก,ก็จะเอาไปแบ่งอันคนแถวเฮือนหันหน่อยนึงแล้วก็แล้ว คือจะบอกเอาไปหล้เบีงผีเบียงน่องแถวนั้นแหละกันแล้วเธอแบบขุดเอาไลา้ไปเลยก็บอกพูดเนาะทุกคนมือนะ่อไนเขาจึงมาเอาเมื่อก็ได้ไปไล,ล้ไลกับโบแซบเนาะแม่พูดว่านี่เดี๋ยวนี้แม่พูดขุดเอานอนนึ่งละขุดเอาวตึนน้มนอเตอรเนาะเทวดานอเลียวเนะเอาไปเอละกินบอร้อนเอาไปเอละกินบอลร้อนนี่ ยูนีอ็อกสองนอโหนายนิเงอหนะทารุกได้บอกไม่มากรวยครัเป็นเลยมากรวยครับเครื่องน้ำเป็นเลยใเฮดอบุปปีอาวะปอกกันจะเงอะอาเมื่อละต้ม มือมันจืดกินนอไปลไาต้มมาหลายหลายเดือน,ลน,น,น,อนอแล้วมื่อนี้กินนอต้มเด้อเนาะไม่เนาอขูดป้องแม่งเฮ้ะ <c oughs> ทุกคนเดี๋ยวเขาไปฟ้องนออยู่เตือนเนาะทุกคนมีทุกคนน, <ะ S 2> นอที่เทาหาได้เนาะมีลายอยู่แต่เขา,าเอาเนาะเขาเอาเท่านี้อ้าเวเดี๋ยวแม่ฟุตกระสีปะมีลายอยู่บ่เอาเอาหน่อยเอาหน่อยไปเอบกินแครปไปเอกินบอลอกกินโบเมตรเหลือทิมล่าจองเบมันเป็นใหม่ดีกว่านเนาะเหลือทิมล่ากินแครปเดี๋ยวน้องตุกกระสิเอาผักหนาว พักเนาเรือพักเม้นมนั่นเองโอ้ยเอาบวดเอาผ่าตัดเอาเนาะมาหอมหนามันจึงปงงามอืมฟุตปกนอนู้นอน,นี่อะสะเจออยู่แต่บาก็จิดูทางตมในนึงเด้อ <c oughs> <c oughs> ดูทางตม้มัวจะกั้นห้องล่วขำจะแม่ขำ <laughs> คำมาเชิงอนน,นต้มใบมาอื้นอเมือ่อยงอจังหันเลยอืมไปเห็ดบุญได้เนาะมาอื้นเมนียนมืองาจังหานทุกคนส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกะขอเก็บพักเมาแล้วกันพอกนอก้อสจะไม่พูดกอนเนาะ ส่วนคลิปนี้เราก็จะลากันตรงนี้นะคะอย่าไปเบิ้งคลิปแก่มาอื่นเด้อทุกคนเด้อส่วนคลิปนี้้องตุกัสลาทุกคนไปก่อนถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังเจอเห้น้องตุกัสคลิปต่อไปดเด้อบ,บาย